สวัสดีค่ะ วันนี้ Nok Canale เช้าเช้ากลับมาแล้วนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวงานวัด งานสงกรานต์ที่เมืองเตรวิโซนะคะ ดูป้ายค่ะ ที่ italy มีวัดที่คนไทยมาทำบุญด้วยนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง อาจจะเสียงดังนิดนึงเพราะว่ามีดนตรีตลอดนะคะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันบรรยากาศในงานเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยเจ้าจ้าวันนี้เราจะมาดูโรงทานนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เราไปกันเลย let's go โอเค นี่จะเป็นโรงทานขนมหวานนะ
ไม่ได้
นี่จะเป็นโรงทานขนมหวาน
ไม่มีอะไรคะ
สวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
วันนี้โรงทานทำอะไรคะ
โรงทานผลไม้แล้วก็โรงทานของกลุ่มของนากาของพี่น้ำเขาแล้วก็เพื่อนพ้องเขาทำข้าวเหนียว
ผลไม้ อ่า
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
มะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
เออต้องอนุโมทนาสาธุกับพี่น้ำเขานะ
แม่ค้าสวยค่ะวันนี้
วันนี้ค่ะแม่ค้าทุกคนสวยค่ะ
โรงทานมะม่วงนะคะ
มะม่วงตั้งใจ
นี่ข้าวเหนียวมูนนะคะ
ค่ะ
โอเค เราไปโรงทานกันต่อนะคะ อันอื่นนะคะ
มะมะม่วงแกซื้อมาสวยนะแกสั่ง
นี่ อันนี้เป็นโรงทานขนมหวานนะคะ อันนี้ขนมหวาน
กรอยชาไข่มุกค่ะ
ชาไข่มุกค่ะ วันนี้ทำโรงทานอะไรบ้างคะ
โอ้ยเยอะเลยกรอย
อ่า
เอ่อชาไข่มุก
ชาไข่มุก
ไข่ต้มปอเปี๊ยะทอด
ค่ะ
ทอดกุ้งทอดเอ่อขนมหวานเฉาก๊วยรวมมิตร
ค่ะ โอ้เฉาก๊วยก็มี
รวมมิตรก็ม
รวมีมิตรก็มี
ปูนร่ม
สุดยอดมากค่ะ
หลายอย่างเลย
หลายอย่างเลย แม่ค้าก็สวยนะคะ
พะเนงพะเนง
อันนี้เป็นอ่าโรงทาน
พะแนงพะแนงน้ำนอง
ลงทานค่ะลงทาน
โรงทาน
พะแนงน้ำนอง
เขาเรียกอะไรนะพี่
ลงทานวัดแต่วัดเตรวิโซ
อ่า โอเค เป็นข้าวแกงเนาะวันนี้
ข้าวแกง
ข้าวแกง อันนี้พะแนงนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ
ผัดวุ้นเส้นโบราณ
ผัดวุ้นเส้นด้วยนะคะ โอ้โห น่ากินมาก น่าทานมาก น่าทานจริงๆ
ผัดวุ้นเส้นโบราณ
ค่ะ
ข้าวผัดกุ้ง
เมนูต่อไปเลยค่ะ โอ้ข้าวผัดกุ้งน่าทานมาก สีสันสดใสมากค่ะ
สวยเหมือนคนทำไหม สวยเหมือนคนทำไหม
สวยเหมือนคนทำเลยค่ะ
คั่วกลิ้งวัดจ้า
เหมือนกันเลย คั่วกลิ้งวัด โอ้ น่าทานมากค่ะ สีสันสดใส
ไปฟ้าไปล้าง
มีไข่ดาวด้วยนะคะ
ไข่ดาวจ้า
ไข่ดาว โรงทานสุดยอดมากค่ะ นี่นะเป็นโรงทานส้มตำนะคะ รอสำเร็จรูปเดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่อีกนะคะ แม่ค้าไม่อยากออกกล้องเลยอะค่ะ ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวเลยค่ะแม่ค้าวันนี้นะคะ
เนี่ยแหละ
อันนี้ไข่ต้มนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ
อ๋อเออไว้นี่แหละไว้
นี่ โอเค
เขายังไม่เปลี่ยน
นี่โรงทานลาบหมูนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ
ก่อน
นี่แม่ค้าเรานะคะ present โรงทานลาบหมูหน่อยได้ไหมคะ
ลาบหมูค่ะ แต่อยู่ในนี้ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่เทค่ะ
ค่ะ ยังไม่เทนะคะ แต่วันนี้มีแต่ลาบหมูเหรอคะ แล้วก็มีผักอย่างอื่น
ลาบหมูค่ะกับผักค่ะ
อ่าก็ผักนะคะ
แล้วก็มีไข่ของนก
อ่าโอเค
แล้วการจะฉีกฉีกฉีกหน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวฉีกก่อนฉีกก่อน
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเรามาถ่ายใหม่นะคะ
เออวางไว้นั่นแหละ
นี่โรงทานน้ำดื่มนะคะ
ค่ะของพี่สง
แม่ค้ามาจากไหนนะคะวันนี้
อ่ามาจากเวนิสค่ะ
มาจากเวนิสใช่ไหมคะ
เวนิสเลยค่ะ
ดูนะคะโรงทานน้ำดื่มอลังการมากค่ะ เยอะแยะมากเลย สวยมากค่ะแม่ค้าวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราจะพามาดูผักผลไม้ และก็ของที่มาจากไทยนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ ผักเยอะแยะเลย ผักบุ้งก็มีค่ะ ผักชะอม ใบฝรั่ง หมากแข้ง มะเขือก็มีนะ ขนุนก็มีทุกคน ขนุนก็มี ข่า เอ้ยไม่ใช่ นี่
แกทำอะไรนก
มีเยอะค่ะ ถ่ายวิดีโอพี่ อ๋อ ถั่วปี อันนี้อะไรใบขี้เหล็ก โอ้ มันเลิศมาก ขี้เหล็กก็มี
กินก่อนกินหมด
พี่นกเป็นนางแบบให้หน่อย ซื้ออะไรคะคุณพี่วันนี้
ฟ้าไทยค่ะ อร่อยมาก
เอาไปทำอะไรทานดีคะ
เส้นเล็กน้ำใส
เส้นเล็กน้ำใสเลิศค่ะ มีผักหรือยังคะ
ได้แล้วใบบัวบกด้วยแกช้ำใน
อ๋อ ใบบัวบกด้วย <laughs> เลิศค่ะ
นี่รสดีก็มีนะคะ
อ่ารสดีก็มี มีอะไรอีกคะคุณพี่ โอ้เยอะเลยอ่ะ
แล้วมาขายของให้เขาเฉยเลยเนาะเรานี่
<chuckles> เห็ดหอมก็มีค่ะ
อ๋อ นี่น้ำตาลกรวด
อ่า น้ำตาลกรวดเอาไปทำอะไรกินพี่นก
ใส่ก๋วยเตี๋ยวไง
อ่ะมันก็มีแบบสำเร็จไม่ใช่เหรอ แล้วเราต้องไปใส่อะไรอ่ะ
ใช่แต่ใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยไง
อ้าวเหรอ
เออ
ไม่รู้ เอาไหม
เอาสิ
อ่ะ โอเค จัดไปหนึ่ง ขนมครกแบบ แช่ฟรีซมาก็มีค่ะ ขนมตาลก็มีเพื่อนๆ ตายแล้ว โอ้ ตายแล้วค่ะ ประหลาดใจมาก อันนี้มะพร้าวขูด
มะพร้าวทึมทึกอร่อย
อ่า
อืม
นี่
น่าอร่อยต้องอร่อยเอาดิ
อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็มี
เอาหน่อย
หมูยอก็มีนะคะทุกคน หมูยอก็มี
นี่มะพร้าวทึมทึกเอาไปทำไอ้ไส้ขนมใส่ไส้ไงอร่อย
อ่าขนมใส่ไส้ ใช่ใช่ ไม่ แปลกใจอันนี้
เออเลิศมาก
เลิศมากนะ โอ้ ไอเดียเขาอะ เออ
ปลาช่อนก็มีนะมัน
โอ้ ตายละ ปลาทูก็มีค่ะ อันนี้ปลาสลิด โอ้ ปลาช่อน ทุกคน ปลาช่อนแช่แข็ง โอ้ เลิศค่ะ มีเครื่องดื่มต่างๆนะ ลูกชิดก็มี โอ้ ลูกชิดก็มีค่ะ เยอะ ซอสปรุงต่างๆนะคะ นี่ ปลาร้าก็มี พี่ไม้ ปลาร้าน้องพร อืม เยอะค่ะ แป้งเภสัชก็มีนะทุกคน อ่า ธูปก็มี นี่ ได้แล้ว ได้ธูปแล้ว
หลังจากเราเดินดูของเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงการตักบาตรนะคะเป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
ยาดมก็มี <chuckles> โอเค วันนี้เรามาที่ร้านขนมหวานแล้วนะคะ
คนไทยที่อาศัยอยู่อิตาลีก็ มาทำบุญกันเยอะเลยค่ะ
แม่ค้าชื่ออะไรคะ
นานๆจะมีงานบุญและอากาศ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลขนมหวานนะคะ
ดีๆนะคะ เพราะว่า
ดูก่อน ดูก่อนทุกคน
ก่อนหน้านี้ก็คืออากาศหนาวนะคะไม่สามารถจะจัดงานบุญ
น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้อะไรนะ
ได้นะคะ
กะหรี่
เออกะหรี่
คนก็ไม่เยอะ แต่วันนี้คนเยอะค่ะ
กะหรี่ปั๊บ
กินปุ๊บนะคะ เป็นกะหรี่ปั๊บเลย
แล้วจะกินดีไหม <chuckles>
บ่กินก็เป็นอยู่แล้วค่ะกะหรี่นั่นโอ้ย
ขนมชั้นก็มีนะคะ <chuckles> บ่เป็นค่ะ อันนี้ขนมต้มนะคะ น่ากินมากๆเลย ทุกอย่าง แม่ค้าสวยน่ารักค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมูทอดนะคะ วันนี้แม่ค้ามีอะไรมาขายบ้างคะ
มีหมูทอดจ้ากับทอดมันกุ้งกับปลา ยังมีทอดอีก
หมูทอดนะคะ
จะหมดละเดี๋ยวทอดอีก
ทอดมันกุ้ง น่ากินทั้งนั้นเลย น้ำจิ้มก็มีนะคะ
เป็นไข่
น้ำจิ้มทำเองไหมคะ
น้ำจิ้มทำเองค่ะ
โอ้ น้ำจิ้มทำเองน่ากินมากเลยค่ะ
เผ็ดอันนี้อันนี้เผ็ด อันนี้ธรรมดาส่วนอันนั้นน้ำจิ้มแบบซอสพวกกินไม่เผ็ดกินเผ็ดเออได้หมด
อ่า น้ำจิ้มทำเองนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ หมูทอดก็น่าทานนะคะ หมูทอดอร่อยค่ะ มางานวันนี้อิ่มหนำสำราญมากค่ะ
นั่งคนเพิ่นเลิศ
นี่กำลังทอดนะคะ ใหม่ๆเลย
ต้นค่ะ หาหนู
โอเคแม่ค้าสวยมากค่ะ ชุดวันนี้สวยมากค่ะ ชุดช้าง <laughs> ชุดช้าง <laughs> ขอบคุณค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ วันนี้คุณสงกรานต์หม่นยาน้องมีโรงทานลาบนะคะ หลังจากนี้ทานกันได้เลยค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ คุณหญิงนกเชิญเลยค่ะ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ช่วง
ไปไป
พร้อมนะคะพร้อมโฮอีกค่ะโฮอีก เดินช้าๆนะคะเดินช้าๆนะคะ เดินช้าๆไปหน้าสามเก้า
พระอาจารย์บอกว่าไม่ต้องรีบนะฮะฟ้อนตากแดดกันไปก่อน สามสิบ นาที
พร้อมมากพร้อมมาก
ไม่ต้องรีบนะฮะ เราจะแห่กันอีกครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบ
เดินหน้าหนึ่งถอยหลังอีกสี่นะฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหเป วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ญาติโยมทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลพร้อมกัน
ต้องมีแก้วมาสำรอง
ที่นู่นที่นู่นน่าจะมีอีกนะ
ไม่มีมั้ง
น้ำน้ำมี
เขาเราไม่ดี
ก็ไม่ต้องเยอะสิ
เอานี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ คลิปจบแล้วทริปสงกรานต์วันนี้สนุกไหมคะ มีความรู้สึกว่าอิ่มบุญอิ่มใจมากค่ะวันนี้ เพราะว่าได้ร่วมทำบุญลงทานกับเพื่อนๆ ได้สรงน้ำพระ ซึ่งเราก็อยู่ไกลเนาะ ต่าง อยู่ต่างประเทศ นานๆจะมีงานบุญทีมันก็มีความสุขดีนะคะ อืม โอเค ต้องไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เช้าเช้า Nok Canale บ๊ายบาย